สวัสดีครับ วันนี้นะฮะมาพบกันอีกแล้วนะคะทางช่อง Vivat Leather นะคะทาง YouTube ของเรานะครับอ่านี่ทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วนะคะว่าด้านหลังของเรานี่มันคืออะไรนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวนะฮะเกี่ยวกับไอตัวหนังอันนี้แหละ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นหนังตัวนี้อยู่แล้วไอตัวฟอกฝาดหน้าเรียบอันนี้นะฮะมันคือชื่อว่า Buttero นะครับอันนี้นะฮะมันคือหนังฟอกฝาด
มันคือ Buttero หรือ
ที่เรา
Buttero ใช่ไหมคะคุณเจม
ใช่บางคนเนี่ยอาจจะเรียกบัตเทโล
บางคนเรียกบัตเทโลเนอะ
Buttero จริงๆชื่อมันก็คือ Buttero นะฮะหรือเรียกอะไรก็ได้
อืม อืมหรือเรียกบัตเทโลก็ได้นะเออเพราะจริงๆเพราะจริงๆคนอิตาลีหรือฝรั่งบางทีว่าบัตเทโล
ผมเข้าใจหมดเลย อ่ะได้หมดได้หมด นะฮะ
Buttero ได้นะไม่มีปัญหาตรงนั้นเนอะโอเค
ใช่ใช่ใช่เราเป็น accent ไทยๆนะฮะ
อ่ามา
นี่มันก็คือฟอกฝาดหน้าเรียบตัวนี้นะครับนี่ทั้งหมดในนี้เลยเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับไอ้เจ้าหนัง
อ่า
Buttero ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันว่าไอ้ Buttero เนี่ยมันคืออะไรนะที่คนที่ทุกคนเรียกทุกคนพูดถึงเนี่ยมันเป็นหนังที่ สวยมากตัวหนึ่ง กลิ่นหอมมากนะฮะแล้วก็เป็นหนังเนี่ยที่นำเข้าจากประเทศอิตาลีนะคะ
มันคือหนังยังไงคุณเซมให้ดูหน่อยได้ไหมคะให้ดูใกล้ๆมันคือหนังอะไรคะหนังฟอกฝาดหรือเปล่าคะอ่า
อ่ะ มาให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆแบบนี้แบบนี้ อื มนะฮะ
เป็นหนังฟอกฝาดแบบหน้าเรียบ
มันคือหนังฟอกฝาด หน้าเรียบนำเข้าจากประเทศอิตาลี
และต้องเป็นของโรงฟอก
วาเพียด้วยนะฮะ
ใช่ถ้าโรงฟอกอื่นจะไม่เรียกว่าบูเทโล
มันใช่ใช่ Buttero เนี่ยมันคือชื่อเฉพาะของหนังตัวนี้นะฮะ
และโรงฟอกนี้
และโรงฟอกนี้เท่านั้นนะครับแล้วไอ้โรงฟอกวาเพียที่เราจะพูดถึงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆพูดกันไปเรื่อยๆว่าไอ้หนังตัวนี้มันเป็นคือหนังอิตาลีที่เรานำเข้านะฮะนำเข้าเนี่ยแล้วก็ถามว่าเฮ้ยเอาพื้นหนังมาเปล่าไม่ใช่นะมันคือฟอกสำเร็จแบบนี้เลยนะแล้วเราก็เนี่ยฟอกออกมาจากโรงงานฮะเราก็
อืม อืม
ship มันมาผ่านเครื่องบินมาลงที่ร้านเราแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการฟอกทั้งหมดวิธีการทำทั้งหมดการวัดขนาดการ คิว ซี เช็คทั้งหลายแหละเนี่ยมันจบที่ประเทศอิตาลีนะแล้วเราก็นำมันเข้ามานะฮะมันก็จะคือหนังตัวนี้ที่เราเรียกว่า Buttero เนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเกี่ยวกับตัวหนังดีกว่าเนาะว่า Buttero เนี่ยมันก็คือหนังฟอกฝาดหน้าเรียบนะครับเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่นะฮะมันคือหน้าเรียบนะครับความหนาที่เราขายอยู่เนี่ยมันประมาณสองมิลนะฮะมันเป็นการย้อมสีทะลุนะทุกคนจะเห็นว่าแต่ละชิ้นเนี่ยสีมันจะซึมลงมาด้านล่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นส้มเขียวดำน้ำตาลนะฮะ
อืม ขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะมันมองมองไม่เห็น
อันนี้ที่เรายกตัวอย่างมาให้ดูหรือว่า
อ่าขอดูด้านหลังหน่อยอ่า
ด้านหลังของเราที่เราวางเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับไอ้เจ้าตัวหนัง Buttero นี้นะฮะจากโรงฟอกวาเพียเพิ่มเติมนะครับก็หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าโรงฟอกวาเพียเนี่ยคืออะไรนี่ฮะอันนี้ก็คือตัวของโรงฟอกนะครับเป็นแคตตาล็อกจากโรงฟอกนะฮะอันนี้คือโรงฟอกวาเพียหรือทุกคนเห็นตัว ดับเบิลยู เนี่ยคือโลโก้ของโรงฟอกนี้เท่านั้นนะฮะหนังในแคตตาล็อกอันนี้ก็คือนี่ฮะ Buttero ทั้งหมดเลยนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะนี่นะฮะ อันนี้ก็คือแคตตาล็อกจากโรงฟอกของวาเพียนะครับ โดยเจ้าโรงฟอกวาเพียเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่ประเทศอิตาลีนะ แล้วเขาน่ะก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของสมาคม อันนี้นี่ตามือนี้ที่ทุกคน
อืมตามือ ที่เห็นเห็นกันนะมันคืออะไรคะ
เห็นกันอยู่ถามว่าไอใบการันตีอันนี้มันคืออะไรก็คือสมาคมอันนี้นะฮะเขาเนี่ยตั้งขึ้นนะครับเพื่อรับรองโรงฟอกของวาเพียนะฮะว่าโรงฟอกเนี่ยสามารถผลิตหนังที่ชื่อว่า Buttero นะฮะโดยได้รับมาตรฐานของสมาคมอันนี้นะเขาก็จะมีใบการันตีออกมา
สมาคมนี้เป็นสมาคมที่ไหนที่อิตาลีเหรอคะ
ยืนยันให้นะฮะ เป็นสมาคมที่ประเทศอิตาลีฮะเขาจะมีกลุ่มโรงฟอกฮะอยู่มาสักยี่สิบสามโรงฟอกนะฮะ
เขาทำเฉพาะฟอกฝาดไหมคะโรงฟอก
ไอใบการันตีอันเนี้ยจะรับรองเฉพาะกลุ่มของหนังฟอกฝาดเท่านั้นนะเท่านั้นนะครับต่อให้เป็นประเภทอื่นเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในการรับรองของใบการันตีนี้นะครับ
ฟอกฝาด อืม อืมอืม นั่นก็หมายความว่าไอ้ตามือเนี้ยมันไม่ใช่โรงฟอกใช่ไหมคะมันเป็นสมาคม
นะ อ่า ไม่ใช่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 แยกกัน
ที่มาครอบคลุมโรงฟอกอีกทีนึง
อืมแยกกันครับอันนี้คือสมาคมอันนี้คือโรงฟอกนะฮะ
อ่า อ่าโอเค
โรงฟอกทำงานของโรงฟอกไปสมาคมทำงานของสมาคมโดยสมาคมจะเข้ามารับรองโรงฟอกอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันแยกกันนะมันแยกกันโดยชัดเจนนะครับ
โอเค
อืม แล้วเดี๋ยวทีนี้ เราพูดถึงสมาคมเราพูดถึงโรงฟอกไปแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมาที่หนังเจ้า Buttero อย่างเดียวเลยนะฮะ โดยไอ้หนัง Buttero เนี่ยมันเป็นหนังที่ฟอกด้วยฟอกฝาดนะทุกคนนี่เคยเห็นอยู่แล้วนี่
เออฟอกฝาดคือฟอกยังไง
ฟอกฝาดก็คือการฟอกด้วยวิธีการธรรมชาตินะฮะหรือว่าใครเนี่ยที่มี คิว อาร์ code หรือมีใบแบบนี้อยู่สามารถจะไปสแกนดูนะฮะแล้วก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกระบวนการการผลิตของไอ้เจ้าหนังตัวนี้ได้เลยนะฮะก็อันนี้นี่อันนี้เป็นหนังเป็นผงนะฮะ อ่ามิโมซานะครับเป็นส่วนหนึ่งในการฟอกฝาด
อ่า
ออกมาให้ได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะแต่มันก็ยังมีส่วนผสมอย่างอื่นอีกมากมายนะลูกค้าอา
เช่น่แบบไข
แบบอ่าสีไขมันแว็กซ์อะไรอย่างนี้กว่ามันจะ
สัตว์เนอะ แว็กที่ได้จากธรรมชาติได้จากไขมันของสัตว์อะไรเงี้ยมันก็มีอีกเยอะแยะเนาะอืม
ออกมาได้ อืม ฮะแต่เจ้าสิ่งหลักๆเลยเนี่ยคืออันนี้มิโมซา
มิโมซาคืออะไรคะ
มิโมซาคือสารสกัดจากธรรมชาตินะครับมันจะมาในรูปแบบของผงอ่าแบบนี้สกัดจากเปลือกไม้นะฮะแล้วเราก็จะเอามันใส่ใส่เข้าไปใน
เป็นเปลือกไม้ชนิดหนึ่ง อ่า ขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ
ในหนังนะฮะตอนกระบวนการฟอกนะครับ
การอ๋อมันเป็นผงแบบนี้ค่ะ
ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ให้กลิ่นให้สี
อ่า
สำหรับสีธรรมชาตินะ
อ่า
คือแบบถ้ามันได้กลิ่นเนี่ยกลิ่นมันหอมเอ้ยจริงๆมีอยู่ที่ร้านนะฮะใครสนใจเนี่ยแวะเข้ามา
กลิ่นมันหอม แต่อย่าเพิ่งช่วงนี้
ดมก็ได้แต่ว่าอย่า
ยังไม่ให้ได้ <laughs> ยังไม่ให้ทดสอบ
หลังจากโควิดก่อนแล้วกัน นะฮะมันจะมีกลิ่นนะฮะที่เป็นลักษณะเฉพาะของต้นแต่ละต้นเนาะอันนี้ก็คือเป็นเป็นแค่ส่วนหนึ่งเฉยๆนะอันนี้ก็คือยกตัวอย่างมาให้ดูนะฮะ
<laughs> เพราะฉะนั้นกลิ่นมันก็เลยมาหอมที่หนังด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ หลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดแบบสั่งไปนะเปิดซองมานะ อยากให้ดมกลิ่นมันมันหอมจริงมันเป็นกลิ่นจากธรรมชาติเพราะว่ากระบวนการฟอกมันเป็นธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
คุณเซมขอดูสีเขียวใกล้ๆหน่อยค่ะว่าหน้าตาหนังมันเป็นอย่างนี้มันสวยมากเลยนะทุกคน
อืม อ่า อืม อันนี้คือบูเทโลนะฮะ
ไอ้ลอยๆนั้นคืออะไรคุณเซมช่วยบอกหน่อยในกล้องมันค่อนข้างเห็น
อันนี้คือรอยคอนะฮะอันนี้คือรอยคอของเขานะครับคือไอ้เจ้าหนัง ฟอกฝาดตัวนี้มันมาจากส่วนที่เรียกว่า double shoulder นะ ลูกค้าก็คือส่วนวัวเนี่ย
เอา
ส่วนไหล่วัวด้านบนนะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปประกอบนะโอเค
นะฮะเดี๋ยวจะมีรูปประกอบให้ดูนะครับ
อ่า
มันก็จะต้องมีลายแบบแบบคอของวัวนะฮะอยู่เพื่อแสดงความเป็นธรรมชาตินะ
อ่า อ่าเห็นสวยนะ อ๋อธรรมชาติ
อืม มันก็จะมีเนี่ยคืออันนี้หยิบมานะก็มีแทบจะทุกแผ่นเลยนะฮะซึ่งมันสวยมากมันเป็นธรรมชาติของเขานะครับ
อืม
ตรงเนี้ย บางบางบางคนนะชอบมากที่จะเอาไอ้เจ้าชิ้นเนี้ยไปทำโทสใบใหญ่ๆหนึ่งใบเลยเพราะว่าวัวหนึ่งตัวเนี่ยมันมีลายอันนี้แค่ลายเดียวเท่านั้นเองนะนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้า Buttero เนี่ย ก็จะมีลายประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็สีทั้งหมดที่เรามีเนี่ยมันมีทั้งหมดสิบหกสีนะลูกค้าสามารถมาเลือกสีที่ร้านได้เลยนะครับก็
เราได้ใบการันตีไปไหมคะเวลาซื้อเวลาซื้อไปเราได้อะไรบ้าง
อืม ได้สิได้ใบการันตีแบบนี้นี่นะครับเพราะว่ามันเป็นหนังที่ได้รับ
อืม เราลองอืม
การ รับรองนะเออจากสมาคมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็มาซื้อกันได้อันนี้คือไซส์เล็กสุดนะครับเอ
อืมอืม อืม อืม
สี่ เลยนี่ที่เรามีนะฮะเรามีสีสิบหกสีให้ลูกค้าเลือกนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาโชว์ชิ้นงานนะฮะจากหนังของ
อ่า
Buttero กันให้ลูกค้าทุกคนได้ดูนะครับว่าเจ้า Buttero เนี่ยมันขัดขอบง่ายมันสามารถดัดน้ำได้นะครับเพราะว่าเจ้าหนังตัวนี้มันทำมาจากหนังฟอกฝาดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งเลยนะฮะที่สำคัญมากอันนี้ผมเนี่ยหยิบตัวอย่างของ Buttero เอ สี่ นะฮะอันนี้เป็นหนังใหม่นะครับนี่เทียบให้ดูกับชิ้นงานที่ทำจริงนะครับที่ผ่านการใช้งานมาแล้วด้วยนะฮะอันนี้เห็นไหมเอ่ย นะฮะ มัน มันใช้นะฮะเจ้าหนังตัวนี้มันมีเสน่ห์ของมันนะมันยิ่งใช้มันยิ่งเงามันยิ่งวาวมันมีการเฟดนะครับเพิ่มมากขึ้นนะฮะดูขอบของมันฮะนี่ขอบมันเงาวาวจริงนะอันนี้มันผ่านการใช้งานมาประมาณสักประมาณ ห้าหก เดือนได้แล้วนะดูสิฮะมันมันมันมีเสน่ห์แล้วมันมีเอกลักษณ์ของมันจริงนะฮะกับเจ้า Buttero หนังฟอกฝาดหน้าเรียบแบบนี้ไม่ใช่แค่กุญแจอย่างเดียวที่มันเอามาดัดน้ำทำเคสแบบนี้ได้นะคะ ทั้งที่ใส่การ์ดนะครับนี่เห็นไหมอ่ะขอบมันนะครับด้วยทรงของมันลักษณะของมันเนี่ยมันค่อนข้างมีทรงนะครับไม่ว่าจะทำทรงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีความความแข็งความเป็นทรงของมันอย่างอันนี้ตัวนี้ passport holder นะฮะเห็นไหมครับว่ามันมีแบบมันจะมีความเงานะฮะไม่แน่ใจว่ามันจะสะท้อนกล้องพอเห็นไหม
มันเงาขึ้นเนอะ มันเลเซอร์สวยด้วยใช่ไหมคะไหนขอดู
อ่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถเลเซอร์ได้ stamp foil ได้ แบบนี้นะฮะเลเซอร์ได้
เลเซอร์
stamp foil ได้
มันจะไหม้สวยมันจะลึกลงไป่
นะฮะ มันจะไหม้ใช สแตมป์ร้อนอ่าแต่ว่าอันนี้สีเขียวนี่มันจะไหม้นะฮะสวยงามมากนะครับอ่ะนี่หรือดูแบบนี้
อ่า
เห็นไหมฮะว่าลายมันขึ้นชัดเจนมากนะฮะ
อ่า
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเนี่ยที่ยังลังเลอยู่นะฮะที่จะแบบเฮ้ยฉันจะลอง Buttero ดีไหม Buttero คืออะไรราคามันยังไงมันจะไปทำงานอะไรได้บ้างเนี่ยวันเนี้ย
หนังอิตาลีเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า เนี่ยชิ้นงานตรงนี้ทั้งหมดนะฮะทำมาจาก
สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่แบบมีข้อสงสัยเนาะว่าหนังอิตาลีคืออะไร
อืม ใช่ใช่ครับนะวันนี้เนี่ยน่าจะช่วยให้
อืม
คลายข้อสงสัยไปได้นะฮะ แล้วก็หวังว่าใครที่ยังไม่เคยลองนะฮะ
ให้เห็นความสวยงามของ Buttero เนอะอืม
อยากให้มาลองกันนะครับว่าไอ้เจ้าหนังฟอกฝาด Buttero ที่นำเข้าจากอิตาลีเนี่ยมันดียังไงมันใช้แล้วมันเป็นยังไงนะครับนะยังไงก็มาลองกันได้เลยนะครับ